สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เอ๊ะยังไง แพท ณปภา ประกาศโสด ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ ชาวเน็ต เม้นสนั่น ต้องบอกว่าทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ต แห่คอมเมนต์สนั่น หลังคุณแม่สุดสตรอง อย่างแพท ณปภา ประกาศโสด ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ เป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับแพท ณปภาตันตระกูล เป็นนักแสดงและพิธีกรหญิงชาวไทย เชื้อสายปากีสถานและจีน มีผลงานละครโทรทัศน์ ซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ไทยทีวีสีช่องสาม ปัจจุบันแพท ณปภาได้คบหาดูใจกับตำรวจหนุ่มสุดหล่อ นายณภัทร หรือร้อยตำรวจตรีณภัทร ชัยประภา น้องชายของสาวกัจจังจีล่า ด้านชีวิตส่วนตัวแพท ณปภาเคยแต่งงานกับเบนซ์เรซซิ่งที่เคยรู้จักกันตั้งแต่ เจ็ด ปีก่อน แต่หลังคบหาราว เจ็ดถึงแปด เดือน เธอก็ตั้งท้องลูกคนแรก โดยตั้งชื่อว่าน้องเรซซิ่ง และในเวลาต่อมา แพท ณปภาและเบนซ์เรซซิ่ง ก็ได้เข้าพิธีสมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าห้าเก้า แต่ต่อมาสามีเธอถูกจำคุกในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกศูนย์ ก่อนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกหนึ่ง เธอประกาศผ่านรายการว่าได้เลิกกับอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งแล้ว และต้องบอกว่าทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น ไอ จี หลังคุณแม่สุดสตรอง แพท ณปภาประกาศโสด ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ โดยงานนี้ แพท ณปภาได้โพสต์แคปชั่นว่า หนูไม่โหด แต่หนูโสดแล้วนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมายว่า เมื่อไม่ใช่ก็ไปต่อความสุขเราเลือกได้ ผู้หญิงเก่งไม่จำเป็นต้องมีแท็กรักแพทนะ น่ารักค่ะ ผู้หญิงแกร่งที่สุดขอให้พบความรักที่ดีนะคะ ไปต่อค่ะแม่แพท ทั้งนี้ความโสดครั้งนี้จะเป็นเรื่องจริง หรือแค่แคปชั่นเก๋ๆ รอฟังเจ้าตัวออกมาชี้แจงกันอีกทีนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ